ตู้อบ DIY งานแฮนด์เมดทำมือ <laughs> ช่วงเริ่มต้น ใช้ถุงพลาสติกใส 14 คูณ 22นะเบอร์ใหญ่หน่อย แล้วก็น้องชายชายชนกระถางนี้ 4 ใบ ใบใหม่ขึ้นแล้ว นี่ดูใบนี้ ใบนี้
น่าจะเหลือง
นี่ มีอะไรพิเศษพิเศษให้ลุ้น มีอะไรพิเศษพิเศษให้ลุ้นติดตามนะติดตาม จะออกมาบวกหรือจะออกมาคูณหรือจะออกมาหาร ต้องติดตามนะครับกระถางนี้ 5 ใบ 4 ใบลุ้นเขียว อีก 1 ใบลุ้นเหลืองลุ้น 7 สีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เอางั้นเลยนะ
เนี่ยอาจจะผ่าเรามันอันนี้น่าจะเป็น
3 วันแห้ง
ต้องติดตามต้องติดตามแบบนี้ต้องติดตามดูต้องติดตามดู จะเห็นผลภายใน 7 วัน 5 ใบ
5 ใบก็ 5,000
5,000 ไม่น่าจะอยู่นะ เพราะว่ามันพิเศษขนาดเนี้ย มันพิเศษขนาดนี้เห็นความพิเศษ ความพิเศษความพิเศษขนาดนี้
บางทีไม่ใช่ใบละพันกลายเป็นใบละ1,500
ใบละ 1,500 แต่เพราะใบเดียวก็ 5,000 แล้วใบพิเศษพิเศษเนี่ย
ใบสีเหลือง
ใบนี้น่ะต้องประคบประหงมติดตามลุ้น เนี่ยไม่รู้มันคืออะไร บวกหรือลบหรือคูณหรือหารใบนี้ก็เปิดราคาไว้ที่ 4,500 มั้งกระถางนี้ แต่ถ้าอีก 7 วันเนี่ยไอใบพิเศษนี่มันส่งผลออกมาเนี่ยไม่รู้จะไปรูปไหนเลย คอยติดตามคอยติดตาม
ใส่น้ำเลย
น้ำถ้าเป็นน้ำบ่อก็ นักวิชาการเขาว่าอาจจะมีส่วนผสมของหินปูนหรือ สารในดิน ส่วนน้ำประปาดีที่สุด แต่ต้อง เอาขึ้นมาพักไว้สักระยะหนึ่ง ให้คลอรีนหรือให้สาร ทำความสะอาดน้ำ ให้มันระเหยก่อนต้องตากแดดไว้ นักวิชาการท่านว่าไว้แบบนั้น
ถ้าน้ำบ่อมันต้องพอเรามาวัดอีกทีนะแค่วัดPM
ขั้นตอน
แค่
5 pm ถ้าน้ำบ่อ
หน่วยวัดเขาอะหน่วยวัด ไม่รู้เรียกไม่ถูก
ความเป็นกลาง
ความเป็นกลาง
ความเป็นกลาง เดี๋ยวเรามีที่ปรึกษาเป็น นักวิชาการ เกษตรจังหวัด ประจำ จังหวัดชลบุรีจะมาให้คำ ชี้แนะ
เอาแค่เกษตรตำบลพอไหม
อ๋อ เกษตรจังหวัดก็อาจจะสั่งการมาที่เกษตรตำบล เดี๋ยวคอยติดตามว่าจะส่งเกษตรอันไหนมาให้ เป็นที่ปรึกษา
ถ้าเกษตรจังหวัดก็เห็นนะครับมาดูได้เพื่อช่วยเหลือประชาชน
อ่า
ขอบคุณให้ไหม
อ่า
เราอยากจะ
อยากจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
หาคนสนับสนุน
เกษตร เกษตรเรียกอะไรเกษตรตำบลเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัด ถ้าเราจะทำให้มันยั่งยืน ให้มันเป็นรูปธรรม ให้ทั่วถึงในชุมชนใกล้เคียง เราจะต้องดำเนินการยังไงแบบไหนเดี๋ยวปรึกษาทางเกษตรเพราะ ท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมเบื้องต้นแล้ว ทีนี้ความคิดหรือไอเดียก็เมื่อเรามีของดีอยู่ในมือแล้ว เราก็อยากบอกต่อ เราก็อยากบอกต่อ ส่วนใครจะฟังหรือ ร่วมมือหรืออะไรค่อย เข้ามาคุยในรายละเอียดกันอีกที ที่โคไม้หอม หมู่2บ้านทางตรง ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ หรือว่าส่ง location ไปให้ add ไลน์มาได้เลยครับ ต้อยอวมน้อยครัวไม้หอม add ไลน์มา ใครมีคำชี้แนะ หรืออยากแสดงความคิดเห็น ให้เกิด ผลให้เกิดประโยชน์ โดยส่วนตัวโดยส่วนรวม เพื่อสังคมเพื่อ ประเทศชาติต่อไปเพราะว่า ผลงานของไทยคนไทย เป็นที่ประจักษ์แก่ชาวโลก ไม่ว่าชาติไหนๆก็ต้องยอม ฝีมือแรงงานไทยเนี่ยไปดังต่างประเทศเยอะแยะ ฝีมือแรงงานฝีมือความละเอียดอ่อนของ งาน รวมจนถึง ไม้ดอกไม้ประดับ ต้นละ10 ล้านก็ยังซื้อกันเนาะ เกษตรกรท่านใดหรือ นักลงทุน ท่านใด มีความรู้มีข้อชี้แนะ ก็ ร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่
เราอาจจะคิดช้า
ช้าแต่ชัวร์ คิดว่าช้าแต่ชัวร์เพราะว่า คิดว่ายังทัน ยังไปต่อได้อีกไกล ยังไปต่อได้อีกไกล เพิ่งเริ่ม ช้าๆอย่างมั่นคง ไอเหตุผลผลประโยชน์ที่ได้อย่างแรกคือ ทำแล้วมันมัน ทำแล้วมันสนุก ทำแล้วมีความสุข ไม่ได้มีความสุขแต่เพียงที่คนทำเท่านั้น ความสุขก็กระจายแผ่ขยายไปคนรอบข้าง แผ่ไปยัง คนอื่นๆมันมีความสุข แผ่ไปยังประชาชน โดยเฉพาะ ผู้ที่รักต้นไม้รักความสวยงาม รักความ
จริงๆนะมันก็เหมือนทำให้เกิดสมาธิ ไปนั่งเฉยๆมันก็เป็นฟุ้งซ่าน จริงๆ
เห็นผล จิตที่จดจ่ออยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวก็ทำให้เกิดสมาธิ เมื่อเกิดจิตเป็นสมาธิ ก็จะเกิดปัญญา ปัญญาเข้ามาทางความทางจิตโอ้โหทำแบบนี้ ฝีมือหรือความคิดหรือทักษะมันก็จะค่อยๆขยายขึ้นไป ขยายขึ้นไปเรื่อยๆนี่แล้วก็ส่งผลถึงสำคัญคือจิตใจ สงบร่มเย็นเบิกบาน สงบร่มเย็นเบิกบาน นี่สิ่งที่ได้ที่เหนือกว่าสิ่งอื่นใดคือความสงบ ความร่มเย็นความเบิกบาน เข้ามาชุ่มฉ่ำหัวใจ เกิดความอบอุ่น เกิดความสมานฉันท์ เดี๋ยวพูดเป็นวิชาการเกินไป ผมจบโรงเรียนวตปครับ โรงเรียนวัดตะโปธาราม นี่ป.6 วัดตะโปธาราม เด็กศรีราชาชลบุรีนี่เอง บ้านเรา ก็ทำเตรียมไว้รองรับ EEC เอาว่าแถวแถบชลบุรีนี่เป็นเขตท่องเที่ยว EEC เขตเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง ทางรถไฟไฟฟ้าหรืออะไรเนี่ยก็จะเกิดความเจริญ กับชุมชน แต่ก็มีทั้งผู้ชอบ ผู้ไม่ชอบก็เป็นเรื่องปกติ แต่ที่รู้ๆเราทำต้นไม้เนี่ยชายชลบอลสีสร้างสุข ของเราเนี่ยทำให้มีความสุขจริงๆความสุขข้อที่หนึ่งคือได้มีความสุขทางใจ สองมีเงินไหลเข้ามา ขยาย ต่อยอดไป ต่อยอดมั่งต่อกิ่งนั่งเพาะพันธุ์มั่งเพาะเม็ดมั่งก็ว่ากันไปเรื่อยๆวันนี้พักไม่ได้ออกล่า พักเหนื่อย ได้มาเนี่ย3 วันจากสิงห์บุรี จากแก่งหางแมว โอ้ไปเจอแหล่ง จากใน โซเชียลนี่คะแนนติดลบอยู่ช่วงนี้ คะแนนติดลบอยู่
ติดลบก็มี
<laughs> ไม่ตรงปก
ไม่ต้องปกยังโอเคนะ
ยังไม่ตรงปกยังพอรับได้
หมดแล้วหายไปเลยเนี่ย
แต่โอนแล้วหายไปเลยเนี่ยมันน่าช้ำ ก็ถือเป็นบทเรียน อย่าโลภ
ความอยากได้อะ มันไม่คิดอะไรโอ้โหทำไมเป็นอย่างนี้
ทำไมมันสวยหลงไหลในความงาม หลงไหลในความงาม
แล้วก็ละลายหายไปจ้อย
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนอีกอย่างหนึ่งที่ต้องเรียนรู้
เราก็ไม่คิดประมาณว่า ถ้าละลายก็นึกว่าชาติที่แล้วไม่เอาเข้ามา
นี่ได้สัจธรรมเลย ได้ข้อคิดคติเตือนใจ
หรือชาติที่แล้วไม่เอาเข้ามาชาติหน้ามาใช้ค่า
<laughs> ใครเอาข้าไปข้ายกให้ทั้งหมด นี่เป็นไง ขอบคุณบทเรียน 6,000 6,000 ไม่แพง สิ่งที่เราได้มาคือบทเรียน เรียนรู้ เติมน้ำครับ น้ำนี้เราปรุงพิเศษครับ ด้วย อะไรปรุงน้ำปรุงรสอะไรบ้างเนี่ย ใส่อะไรบ้าง
นิดหน่อย
เครื่องดื่มบำรุงกำลัง M150 กระทิงแดง เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชน
กะปิเพื่อเร่งราก
กะปิกุ้งอย่างดี จากชลบุรี
แล้วก็ผงชูรสสูตรของเขา
เร่งรากโตไว
รวมกันประมาณ
ผงชูรสอันนี้จำมาจากยูทูบเบอร์
จำมาจากเขา
วิชาต่างๆเหล่านี้เราไม่ต้องคิดเองนะครับ มี อาจารย์เป็นยูทูบเบอร์เป็น <laughs> Google เนี่ยหาได้เลยสบายมาก แต่สิ่งสำคัญคือต้องลงมือทำ แล้วผลจะเกิด บวกหรือลบก็อยู่ที่ ความปราณีตของการทำงาน ทำไปคิดไปเกิดสติเกิดปัญญา พูดปาดขึ้นมาเนี่ยโอ้โห ตั้งสติเนี่ย ตั้งสติ ของไทยครับผลงานประจักษ์แก่ชาวโลกแล้ว โลกรู้จักแล้วผลงานของคนไทย จัดจ้านเฉียบขาด มั่นคงดังขุนเขา
คนที่โลภเอามาจากพอก็ แบ่งปันมั่ง
ยิ่งได้ยิ่งโลภ ยิ่งให้ยิ่งได้อันนี้สัจธรรมที่เกิดขึ้นในระหว่างทำงาน
ให้คิดอย่างนั้นนะ ให้คิดอย่างนั้นยิ่งให้ยิ่งได้
นี่แหละได้ยินได้ฟังมาจากครูบาอาจารย์หรือจากสื่อต่างๆเนี่ยเอ๊ะยิ่งให้ยิ่งได้มันก็ยังไม่ได้คำตอบนะ เราให้ไปแล้วเราจะได้อะไรประมาณนี้นะได้แบบไหนคำว่าได้ยิ่งให้ยิ่งได้ได้แบบไหน แต่พอ ให้
อย่างน้อยได้ใจอะ ใจมันได้อะ
ใจมีความสุขกว่าที่เราได้ช่วยเหลือเราได้ อะไรอะไรต่างๆเนี่ยได้ให้โอ้โหมีความสุขเกิดขึ้นที่ใจ ให้ใจให้ใจเขาเขาให้ใจเราเนี่ย ใจถึงใจ เกิดผลเลย เกิดผลจริงๆก็อย่าเพิ่งเชื่อ หรืออย่าเพิ่งไปเสดว่าเอ๊ะไม่จริงเอ๊ะยังไงจะนี่ลองให้ดู เรามีอะไรให้ให้ความรู้ ให้ความคิดเห็นและให้แรงกาย แรงกายที่เรามีอยู่ เนี่ยที่ตัวเองประสบ โอ้ให้แรงกาย อาจารย์ครับ มีอะไรผมช่วยบอกครับผมภาวนาตัวเนี่ย พอเราเปิดคำนี้ไปก็อาจารย์ก็ ครูบาอาจารย์ก็ต้องการ สิ่งที่ท่านทำไม่ได้เอาทิศ ไปนี่หน่อยมาทำนู่นหน่อยนี่หน่อยได้เนี่ยสิ่งเล็กๆน้อยๆ ปัดกวาดศาลาขุดตัดต้นไม้พระทำไม่ได้แต่เราทำได้ ก็ได้บุญส่วนหนึ่งจิตใจเรา เบิกบานเมื่อได้ทำ แต่ผลที่ตามมาไม่อยากบอกว่ามัน ไม่อยากบอกเลย อาทิตย์เอารถไปใช้เนี่ย ก็ รถก็ได้ใช้ น้ำมันก็เติมให้ วัดป่าหนองเลงขอเอ่ยนามครูบาอาจารย์ บารมีต้องสร้างในวันนี้ครับ ก็ได้ยินได้ฟังมาเนาะ ตำแหน่งที่ท่านได้ ก็เอาไปไว้ใช้สร้างบารมี นั่นแหละสร้างบารมีไว้ให้ลูกให้หลาน เห็นผลจริงๆครับ แต่อย่าเพิ่งเชื่อยิ่งให้ยิ่งได้นะอย่าเพิ่งเชื่อ ลองทำดูก่อน ทำแบบไหนแชทมาถามได้นะครับ <laughs> แบ่งปันประสบการณ์ หรือว่าใครมีประสบการณ์ดีๆ จาก การ ปฏิบัติจากการทำงานของตัวเองก็มาแชร์มาคุยกันได้ ในช่อง บอลสีสร้างสุข อยู่ตั้งอยู่ที่ครัวไม้หอม ไอหมายเลขอะไร114อะไรนะ ที่ครัวไม้หอมอ่ะ ในเฟซอ่ะ ครัวไม้หอม อยู่ซอย2บ้านทางตรง ถนน
GPS ถึงเลย GPS
GPS
ตัวไม่หอมมากพระ
ครัวไม้หอมบางพระ
ซอย 2เนี่ยมันถึง
GPS จะนำ
หมู่ 8
มาถึงจอดหน้าบ้านเลย บางพระหมู่8อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ถนนสายขอบอ่างเก็บน้ำบางพระ ถึงเลยครับถึงเลยรับประกัน ถ้าไม่ถึงก็ด่า Google ไป <laughs> ถึงครับถึงแน่นอน ช่วงนี้ก็หลังจากที่ ไป ล่าท้า พิสูจน์มาว่าของไทยสวยก็เราก็มาจัดสรร มาทำให้มันดียิ่งขึ้น ด้วยความปราณีต ด้วยความรักด้วยความทนุถนอม แล้วเรามาดูผลกันว่า ผลที่เราให้ใจ ลงมือทำด้วยกายเนี่ย ภายใน7 วันเนี่ยจะเห็นผลอย่างไรติดตามครับติดตามกัน ที่ช่อง Channel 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 วันนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ